วันนี้นะคะ อยู่นา พอดีป้าดาเอาหมาถังเงินถังทองไปฉีดมาแล้ว เราก็เลยเอาโกโก้ไปอีกไปฉีดวัคซีน โทรบอกป้าแล้วป้าบอกว่าเอาไปเลยนะคะพอดีว่าง เราก็เลยได้พลขับ <laughs> พลขับนะคะ
แล้วพลนั่งด้วย
ก็แล้วก็มีพลนั่งด้วย <laughs> แล้วก็ไปด้วยกันนะคะเราสามคนภารกิจนี้
พลขับแล้วมีพลนั่ง
ให้ป้านะคะ โกโก้ไป
สวัสดีค่ะคุณท่านนะคะ
ฉีดวัคซีน
นี่ภารกิจ อะไรอยู่ในตะกร้า
<laughs> พอดีตะกร้าก็ยืมของถังเงินถังทองบ้านม่วง
ย่าบอกว่าป้าให้ไป
ค่ะก็ยืมตะกร้าพอดีป้าดาเอามา
พาโกโก้ไปฉีดวัคซีน
พอดีป้าดาเอาลงเอาออกเอาถังเงินถังทองลงเราก็ไปยืมต่อ
นี่ดีนะยังมีจ่าเอ็มอยู่เนาะได้พาไป
นั่นแหละ แล้วก็เลยบ
เสาร์อาทิตย์พอดี
อกป้าแล้วว่าให้จ่าพาไปป้าบอกว่าเออไปเลยไปเลยเพราะว่า มันจะไม่มีเวลาค่ะ FC เวลาป้ามาก็ทำเราก็จะมีแต่
จ้ะ
ทำโน่นทำนี่เนาะเตรียม
ใช่
เตรียมนู่นเตรียมนี่นะคะก็แค่เดือนกว่าๆคนก็น้อยนะคะเราก็ต้องจัด ก่อนมีจ่ามาพอดี ก็เลยได้พลขับ พาสวไป
ไปนอกพื้นที่หน่อย
นอกพื้นที่ <laughs> จ่าพาออกนอกพื้นที่นะคะวันนี้
อยู่แถวไหนนะย่า
ฮะ เขาป้าดาบอกว่าใกล้โรงพยาบาลใกล้โรงพยาบาลนั่นแหละ
แถวโรงพยาบาลบ่
ใช่ย่าเคยไปอยู่ไป
อ๋อเคยไปอยู่นะ
พาเจ้าเลโก้กับล็อกกี้ไปหาหมอตอนไปกับลุงกับน้องน้ำมนต์ ย่าเคยไปอยู่
บอก
ไปหาหมอแหละ
ย่าบอกทางเนาะ
นั่นย่าบอกทาง
ก็ ข้างๆโรงพยาบาลนั่นแหละจ้า ข้างโรงพยาบาลเลย ข้างโรงพยาบาลมันจะเป็นคลินิกเนี่ยคลินิก
อังกฤษ โกโก้ ดูในตะกร้าสีชมพูหวานแหววเชียว
<laughs> ยืมตะกร้าถังเงินถังทอง
ทางเงินทางทองก็เพิ่งกลับมาจากฉีดวัคซีน
<laughs> เออใช่แล้วก็ป้าดาก็เมารถแล้วก็ถังเงินถังทองก็มาเมา
เออ
<laughs> แล้วก็เลยนอนเราก็เลยบอก
มาดาเมาซะแล้ว
บอกป้าดาบอกว่าตัวละ 300ย่าก็เลยถ้า300แล้วย่าโทรไปหาป้าก่อน
เมารถนะ
ป้าบอกว่าเออเอาไปเลยไปเลย
ไม่ใช่แกเมารถหรอกแกเมาแดด
เมาแดดบอก
ใช่ดูแดดสิข้างนอกอย่าชี้
แก ใช่ แกขี่มอไซค์ไปค่อย
แดดร้อน
เออ
เขาบอกว่า
เอามันขี่ไปบ้านม่วงบ่เมื่อกี้น่ะ
แกบอก ไปบ้านม่วงเลยแหละ
อืม
ค่อยถาม
อืม
ไม่ได้ชวนเจ้าไปเนาะผลว่าโอ้ค่อยไปนำไม่ได้หรอก โทษเจ้ากับทั้งเงินทั้งทองก็เต็มรถแล้ว คอยจะขี่มองใดแบบว่า แล้วก็มีโกโก้ไปด้วยเออมันจะเอา
พอตอน
ไปได้ยังไง
แรกว่าจะชวนกันไปพาโกโก้ไป
เออ
ทีนี้มันเยอะมันไปไม่ไหวเลย
เออนั่นแหละมันไปไม่ไหว
ยาชีต้องแบกสองตะกร้า
ค่อยใช่เขาก็ยังไม่ได้คิดว่าฉีดไหมพอดีโทรไปถามป้าป้าเอาไปเลยไปเลย ไปฉีดเลยพอดีว่างจ่ามาพอดี ก็บ้านม่วงมันก็ใกล้เนาะใกล้บ้านเรา
ใช่
อ่ะก็เลยพากันไป
วัวก็ไม่ต้องห่วงแล้วได้หญ้ากินแล้ว ชุดหนึ่ง
งัวก็ชุดหนึ่งแล้วค่อย
เดี๋ยวตอนเย็นไปหาอีกชุดหนึ่งนะย่าเนาะ
ตอนเย็นอีกชุดหนึ่ง ใช่
เออไว้เขากินตอนเย็น
ค่อยขึ้นไปเมื่อกี้ ขึ้นไปโอ้ยกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วทีนี้
จริงป่ะ
แน่น นอนแล้วอิ่มแล้วก็นอน รอกินตอนเย็น <laughs> ใช่
กินแล้วนอน กินแล้วนอน พักผ่อน
นอนรอพักผ่อนเลย
นอนรอพักผ่อนรอก็บอกว่ารอกินตอนเย็น <laughs> เดี๋ยวสวก็หามาให้อีก
เมื่อตอนเช้าก็มองหาเอ๊ะไม่มีข้าวให้กินบ่
เนาะ
ไม่มีหญ้าให้กินบ่ล่ะนะ
เราก็สงสารมัน
สงสารจริง
แบบมันเห็นรถมันก็วิ่งตามอะไรก็ตามคนไปป้าดาไปมันก็วิ่งตามป้าดา
อืม โอ้ยพอตอนเลี้ยวรถเข้าไปแล้ววิ่งมาทันทีเลย
เห็นเราไปแล้ววิ่งตาม
ยังไม่ทันได้เอาลงเลยปากงับซะเลย
<laughs> นั่นแหละ วันนี้ภารกิจนอกพื้นที่ไปกันค่ะ เพราะว่าเขาบอก
โอ้โห อยากออกอยากออก
คุณหมอบอกว่าให้ งดอาบน้ำไม่ให้อาบน้ำภายใน7 วันไม่ให้อาบน้ำให้7
ให้ ให้งดอะไรนะ
วันให้เซ็ตตัวเอา
อ๋อไม่ให้อาบน้ำ7
เขาจะเหมือนคนรับวัคซีนนี่แหละ
วัน อืมใช่ใช่
ก็จะอาการก็จะเพลียนอน เอาไปก็จะเซ็ตให้อะไรให้น้องดูแล ไปกับ น้องปู ถ้าเราเกี่ยวข้าวเราก็มาซื้อตอกที่ร้านเขานี่ก็มีเนาะ
ซื้อตอกเนาะ
ตอกมัดข้าวนะ
พอดีเลยป้ากลับมาก็เหลืองอลาม อืมฝีมือนะฝีมือขับรถ
ไป ดูตลาดกัน ว่าจะมีอะไรไหม